วันนี้เช้าๆนะคะ พามาชม ท้องทุ่งนา ตะวันยังไม่ขึ้นวันนี้ เช้าๆลุง ลุงตื่นเช้า ทำอะไรในสวนไม่รู้นะ ปลูกต้นไม้ไปทั่วเวลาเช้ากับตอนเย็น สารพัดต้นไม้ วันนี้ลมออกจะเฉยๆเย็นสบายอากาศ เช้าตรู่เลยตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะคะ วันนี้ พาน้องแซลมอนมาทำธุระ เสร็จได้ยังธุระน่ะ ฮะ เสร็จได้ยัง ไปตามคันไร่คันนานะ เห็นไหม ของน้องแซลมอนนะก้อนเล็กๆ ไม่ค่อยเห็นหรอก ตรงนี้จะมีหญ้าขึ้นประปราย หญ้าผักขมเกีย เขาเรียกผักหอมเกียนะ บ้านยายเงินเรียกเนี่ย แต่บางที่เขาเอาไปกินได้นะ แต่ยายเงิน ยายเงินยังไม่เคยกิน ผักโขมเกีย ทางนี้เขาเรียก แต่มันก็น่ากินนะ มันอ่อนๆ อวบๆ นี่ ทางอื่นเขาเอาไปลวก จิ้มน้ำพริก เห็นในคลิปนะ แต่บ้านยายเงินยังไม่เคยกิน กินดิบๆนี่ได้ก็ดีเนาะ ผ่อยพับๆ คับๆเลยนะ อ่อนนิ่มนุ่ม ผักหอมเกียนี่ขึ้นอยู่อย่างเนี้ย เรามาดูข้าวยายเงินพร้อม กับน้องแซลมอนตอนเช้าตะวันร้องตอนเช้าเลยม่อน โอ้ยน้ำมาม่อน ไปไม่ได้ลูก คันนามีน้ำ คะนามีน้ำกับ ข้าวก็ดูสวยงามดีจ้า ใบตั้ง จ้าเริ่มรกอีกแล้ว <coughs> นาปุนนาโน้นก็รก อันนี้ด้านนี้เป็นของยายลุน ของยายลุนก็งามนะคะงาม งามใบเขียว เนี่ยผักบุ้งก็จะเกิด เลื้อยขึ้นมา อันนี้ต้น ต้นหญ้านี่สมัยก่อนเขาจะเรียก รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเรียกอะไรนะไฟเดือนห้า มันไม่เหมือนต้นเมื่อกี้ ต้นเมื่อกี้บ้านยายเงินเรียกผักหอมเกียใช่ไหมแต่ในกล่องยาเขาเรียกผักปอดนาต้นเมื่อกี้ อันนี้สมัยรุ่นพ่อเขาเรียกไฟเดือนห้า ขึ้นกับข้าวขึ้นในน้ำ สามารถเติบโตในน้ำได้ ผัก อันนี้ไฟเดือนห้าถ้ามีเยอะๆก็ข้าวก็ไม่ขึ้นเหมือนกันเด้อ แย่งต้นข้าวเอาซะอยู่เลยล่ะ ไฟเดือนห้า ตรงโน้นก็ต้นหนึ่ง คุณเซลมอน มอน เรียกแล้วก็วิ่งกลับ มา ชอบวิ่งใส่หมา เห็นหมาตัวใหญ่ๆมาชอบวิ่งใส่ กลัวยายเงินวิ่งตามไม่ทันแล้วกลัวเขาจะตะครุบกัดเอาตาย มาเร็ว หมาตัวน้อยเนี่ยนิสัยก็จะเก่ง เก่งหาเรื่อง เก่งหาเรื่องอะไรหาเรื่อง หาเรื่องตุย <laughs> หาเรื่องตุยใช่ไหมไม่ใช่หาเรื่องหาเรื่องชนะนะหาเรื่องตุยนะ นิสัยจะเก่งมาก ต้องถือเชือกมาด้วย คุณเซล อย่าซ่าที่ลูก คุณแซลมอนชอบซ่า ดูคุณตาอาบน้ำนะ คุณตาก็ตื่นเช้าลุกขึ้นอาบน้ำกินข้าวไปทำงาน คุณตาชอบมานอนบ้านน้อย บอกเย็นสบายอากาศดี ดูสิดูทำอะไร ซูมดูสิ ตามไฟ ตามไฟในห้องน้ำ นึกว่าบริหารอยู่ระเบียง อากาศดีค่ะ อากาศดีมากวันนี้ ตอนเช้าเช้า ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ต้นดอกพุด ดอกพุดดอกน้อย ขึ้นมา สงสัยนกจิกกินเม็ดแล้วก็มาปล่อยไว้ขึ้นตรงนี้อีก ดอกพุด อันนั้นดอกหญ้าลิเก แล้วก็ดอกหญ้าอะไร ดอกหญ้าสารพัด เสียงนกการ้อง อากอากอากอย่างนู่นนะนอน แต่นี้นกกาเยอะเยอะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปน้องแซลมอนแต่เช้าเลยวันนี้ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ โอ้โห กระโจนใส่ใหญ่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชม คลิปน้องแซลมอนกับยายเงิน ไง ชมทุ่งนาสีเขียวนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ